กำลัง ขับรถ ไป ส่งลูกที่โรงพยาบาลครับวันนี้ นี้เข้างานสายนะครับ พาลูกไปหาหมอครับวันนี้ เดี๋ยว ตอนเย็นก็จะออกไปวิ่งรถอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็หยุดไปสองวันแล้วเนาะ อ่ะถึงแล้วครับโรงพยาบาล รามา โอ้ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆแล้วครับเพื่อน <laughs> ตอนเช้าก็รถติดน่าดูเลยเนาะ ก็เดี๋ยวส่งลูกเสร็จก็เดี๋ยวออกเดินทางไปทำงานกันต่อครับวันนี้ เข้างานสาย พี่รอถึงแล้วครับผม
ตึกโน้น
อ๋อตึกประเทศเหรอ
ประเทศ
อ๋อ ตึกประเทศครับ ไม่ <laughs> ใช่ตึกนี้
พี่รอมา เอาเปลี่ยนเสื้อหน่อยลูกเปลี่ยนเสื้อมันนี่ใส่ถุงเท้าแล้วนะใส่ถุงเท้า
ประเทพตึกพระเทพ ถ้าเราเข้าซ้ายไปเราก็วนออกได้อยู่ใช่ปะ ส่งลูกเนี่ยที่ตึกพระเทพนะครับ ส่งลูกกับเมียเรียบร้อยครับ <laughs> เดินทางไปทำงานต่อครับส่งที่ตึกพระเทพนะเพื่อนๆ ก็ตอนเช้าตอนแรกก็จะ ให้นั่งรถเมล์มาเพื่อนแต่ว่าก็ มัน ลำบากครับเพื่อนนั่งรถเมล์ก็คนมันเยอะเนาะแล้วก็มัน มันวุ่นวายมันช้านะก็ขับรถมาส่งดีกว่าแล้วก็เช้าเช้านี้ก็ ไม่ได้มีงานอะไรครับก็ขอเจ้านายขออนุญาตเจ้านายแล้วก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่ไป ไปซื้อของนะออกไปซื้อของแล้วก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่วันนี้เจ้านายก็ไม่ได้แจ้งว่าจะมีไปไหนเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลัง มุ่งหน้าครับเพื่อนๆเดินทางไปทำงานเนาะก็ใช้เวลา อ่าเดินทางจากที่โรงพยาบาลรามาไปที่ทำงานก็ ประมาณยี่สิบนาทีครับเพื่อนขาออกรถไม่ค่อยติดนะครับ เราดูให้วิ่งทางไหนวิ่งออกพระรามห้าวิ่ง อ๋อน่าจะวิ่งข้ามไปทางพระรามแปดออกพระรามแปดออกราชดำเนินไปเนาะ คือถ้าตรงไปทางสิรินธรรถน่าจะติดหรือเปล่าไม่ให้ไปทางโน้น ก็โอเคครับกำลังเดินทางไปทำงานครับผม <laughs> วิ่งไปทำงานนะครับเพื่อนอันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของอ่า การขับแก๊ปยุคสมัยแต่ก่อนนะครับเพื่อนยุค <laughs> ยุคเริ่มต้นนะ ยุคเริ่มต้นก็คือยุคที่เป็นอ่า อ่ายุคเริ่มต้นน่าจะเป็น Uber นะครับเพื่อนแต่ว่าสมัยที่มี Uber นี่คือผมไม่ได้ขับนะครับเพื่อน ก็จะมีพวกเพื่อนๆที่ขับขับกันแล้วก็เล่าเล่าให้ฟังเนาะเขาก็บอกว่า ตอนที่ ยุคสมัยก่อนที่เป็นที่เป็น Uber เนี่ยครับผมขับเป็น Uber เนี่ยเขาบอกว่า Uber เนี่ย อ่า take care คนขับอ่า take care คนขับดีมากเลยนะครับแล้วก็ คือช่วยเหลือคนขับหลายๆอย่างเนาะทั้งเรื่องของ อ่าแบบอะไรนะครับเพื่อนแบบเวลาโดนตำรวจจับหรืออะไรเงี้ยก็มีการช่วยเหลืออะไรเงี้ยสามารถเบิกเงินคืนได้เนาะ แต่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ อ่ากลุ่มกลุ่มเพื่อนที่เขาขับเขาเขามาเล่าให้ฟังเนาะไอ้ความเป็นจริงเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็พอมาถึงอ่ายุคที่สองก็คือเป็นยุค Grab เนาะ ยุค Grab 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 ซึ่งยุค Grab ยุคนั้นก็เป็นประเภทว่ายังไม่ถูกกฎหมายนะครับเพื่อนซึ่งการขับ Grab สมัยนั้นก็คือ โอ้โหต้อง <laughs> ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับเพื่อนเพราะว่ายุคนั้นก็คือ ตำรวจเนี่ยดักจับเยอะเนาะยิ่งถ้าใครเคยมาส่งแถวแถว พระราชวังหรือว่าแถวแถวสนามหลวงเนี่ย จะรู้ดีครับว่าจุดไหนที่ส่งได้จุดไหนที่ส่งไม่ได้เป็นจุดที่อันตรายมากๆเลย เคยโดนรอบหนึ่งนะครับเพื่อนโดนสน.พระราชวังเหมือนกันก็โดนเสียค่าปรับก็เท่าๆกับที่เราไปรับในสนามบินนะเนาะก็คือใช้รถผิดประเภทก็ สองพัน บาท ก็คือยุคสมัยนั้นนี่ขับนี่ถ้าเจองานพระราชวังนี่คือไม่รับเลยนะครับ คือกดปฏิเสธหรือไม่ก็คือถ้ารับก็ต้องหาวิธีไปส่งกันเอาเองซึ่งถ้าใครพอจะ อ่ารู้รู้ทางแนวทางหน่อยครับเขาก็จะไปส่งกันที่ อ่าด้านในเนาะด้านในท่ามหาราชเนาะหรือก็ เข้าไปส่งที่ที่ลานจอดรถนั่นเลยเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงตำรวจเนาะแต่ไม่แน่ใจว่ายังมีตามกันเข้าไปจับหรือเปล่าอันนี้ก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกสถานที่ ที่หนึ่งที่ที่โดนกันบ่อยๆเยอะมากเลยก็คือมาบุญครองเนาะ มาบุญครองนี่ก็ก็เหมือนกันมาบุญครองนี่ก็ตามเข้าไปจับกันถึงมาบุญครองเลย ก็คือถ้าใครแบบไม่รู้นะเข้าไปนี่ก็โดนเหมือนกันแล้วก็อีกที่หนึ่งก็แถวประตูน้ำครับเพื่อนๆประตูน้ำแล้วก็บิ๊กซีนี่ก็โดนกันบ่อยเหมือนกัน คือยุคสมัยนั้นที่แก๊ปยังไม่ถูกกฎหมายนี่โหขับ ขับรถสมัยนั้นนี่ต้องบอกว่า ขับเป็นอย่างเดียวไม่ได้ครับเพื่อนต้องใช้ฝีมือในการหลบหลีกกันพอสมควรเนาะแล้วก็ แล้วก็แบบว่าต้อง ต้องศึกษาข้อมูลในกลุ่มเยอะๆครับว่าจุดไหนที่มันอันตรายอะไรนะแต่ว่ายุคสมัยนั้นก็ อ่าค่า อะไรนะครับค่า ค่าคอมมิชชั่นที่แก๊ปหักก็ไม่ได้เยอะยุคนั้นก็จะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ น่าจะราวๆนี้นะครับเพื่อนผมก็ไม่ค่อยได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ขับมา ประมาณยุคที่สองนะยุคที่ก่อนที่แก๊ปจะถูกกฎหมายเนาะถัดต่อจาก Uber มา แล้วก็ยุคสมัยนั้นยังไม่มี Bolt เนาะ Bolt Driver นี่น่าจะมาช่วงประมาณ ประมาณช่วงช่วงโควิดนะครับเพื่อนจำได้ประมาณช่วงช่วงโควิดนี่แหละที่ Bolt เข้ามาเนาะสมัยนั้นก็จะ Grab เป็นหลักเลย ก็เป็นเรื่องเล่าครับผม <laughs> ระหว่างระหว่างทางไปทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของอดีตสมัยแต่ก่อนเนาะกว่าจะมาถึงขั้นนี้ก็คือ ก็ คนที่เคยขับมานานๆก็จะรู้ทางหนีทีไล่ได้ได้พอสมควรเลย ก็โอเคครับผม อ่ะไปครับเพื่อนๆ <laughs> งาน งานวันนี้ครับเพื่อนวันนี้มีไปซื้อของเนาะซื้อของเข้าบ้านนะครับไปซื้อผลไม้ครับที่ ตลาด ตลาดฟู้ดวิลล่านะครับเพื่อนไปซื้อของที่ไปซื้อผลไม้ที่ตลาดฟู้ดวิลล่าเนาะ แล้วก็ไปซื้อของที่ตลาด เดอะซีเคิลต่อนะครับผม ไปซื้อพวก กับข้าวนะครับเข้าบ้าน ก็โอเคเดี๋ยวขอตัวไปปิดประตูบ้านนะครับแป๊บนึง ไป let's go ออกเดินทางกันครับ ซื้อของ ให้เจ้านายซื้อของเข้าบ้าน ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับเพื่อน <laughs> น้องเลขายังไม่มาครับผม <laughs> น้องเลขายังไม่หายป่วย <laughs> ยังไม่หายจากไอ้นี่โควิดเลยแล้วก็ คือเจ้านายเขา ซีเรียสนะครับถ้าเป็นเรื่องของโควิดเนี่ย คือถ้ายังไม่หายดีหรือว่ายังตรวจ ยังตรวจแล้วขึ้นอยู่นี่ก็ไม่ได้มาทำงานง่ายๆหรอกครับแล้วก็ ถ้าถ้าตรวจไม่เจอแล้วก็ต้องพักอีกประมาณ ประมาณสามวันนะครับเพื่อน <laughs> ถึงจะได้มาทำงานเพราะว่าช่วงที่ผมเป็นตอนนั้นก็โอ้โดนไป เกือบครึ่งเดือนเหมือนกันครับเพื่อนหยุดงานไปเพราะว่าเจ้านายไม่ให้มาทำงานเลยเนาะ เพราะว่าเขาก็ save ตัวเขาด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เขาก็ยังมองว่ามันเป็นโรคที่ มันก็ยังเป็นโรคที่มันเป็นโรคติดต่อแล้วกันนะครับเพื่อน <laughs> แต่ว่าที่อื่นเขาคงไม่ค่อยซีเรียสแล้วเท่าไหร่แล้วเนาะแต่ว่าที่บ้านเจ้านายนี้ไม่ได้ครับผม <laughs> ก็ เช้านี้ก็ งานก็น่าจะประมาณ วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละมั้งครับเพราะว่าไม่เห็นเจ้านายแจ้งว่าจะไปไหนเนาะ หรือว่าบางทีก็อาจจะออกไปเลยโดยที่ไม่ได้บอกก็ได้ <laughs> เหมือนเมื่อวานก็เตรียมตัวไม่ทันเลยครับเพื่อน <laughs> กำลังนั่งเล่นอยู่เจ้านายเรียกว่าจะไปลงอ่าไป ไปหาหมอนะก็เตรียมของกันไม่ทันเลยทีเดียว แต่ดีหน่อยว่า <laughs> แฟนทำกับข้าวมาให้ครับก็เลยไม่อ่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เนาะหาของกินไม่ต้องหาของกินยุ่งยากเท่าไหร่ ก็โอเคครับผมทักทายยามเช้าๆอีกรอบครับเพื่อน มุ่งหน้าไปทำงานกัน ที่ถึงแล้วครับเพื่อนๆตลาดฟู้ดวิลล่า <laughs> ขับรถจากบ้านเจ้านายมา <laughs> ห้านาทีครับเพื่อน <laughs> ไกลมากเลย <laughs> ก็อยู่ข้างๆบ้านเจ้านายนี่แหละครับตลาดนี้ ตลาดนี้ก็โอ้ผมซื้อของกินไม่ไหวนะครับเพื่อนแพง <laughs> ตลาดคนมีตังค์นะครับตลาดนี้อย่างเราก็ ซื้อกินตามตลาดนัดแถวบ้านเราดีกว่าผมก็มันมีของน่ากินเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนแต่ว่า โอ้สู้ราคาไม่ไหวครับ <laughs> <laughs> มีขนมดูดูน่ากินอยู่หลายหลายร้านกันนะครับแต่ว่าราคาก็ตามนั้นแหละครับผมค่าที่มันแพงนะ <laughs> เดี๋ยวไปหาที่จอดรถแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อผลไม้ แล้วก็ ซื้อผลไม้เสร็จแล้วก็ไปซื้อ ไปซื้อผัก ไปซื้อผักซื้อน้ำครับที่ที่เดอะไซเคิลนะอยู่ใกล้ๆกันนั่นนะครับผมอยู่ติดกันนี่แหละ ก็วนไปวนมาอยู่ครับแถวแถวบ้านนี้ ซื้อเสร็จแล้วก็ไปให้บ้านระดาวันเล็กนะบ้านม้าขาวนะเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วก็เดี๋ยวดูว่าช่วงบ่าย มีงานอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีงานวันนี้ก็ว่า อ่าขยันขยันแป๊บๆอาจจะขอเจ้านายไปไปทำความสะอาดบ้านนู้นเนาะไปทำความสะอาดโรงรถสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้ไปทำนานละ เดี๋ยวดูดูงานครับว่าช่วงบ่ายจะมีงานอะไรหรือเปล่า ก็หาที่จอดรถกันครับ เออออกเดินทางกันต่อครับเพื่อนซื้อของเสร็จ อ่ะที่แรกแล้วนะครับที่หนึ่งซื้อผลไม้เนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อที่อ่า ฟู้ดวิลล่ากันต่อนะครับเพื่อนแล้วก็ <laughs> ออกยากมากเลยเนาะเพราะว่า กระบะคันนี้หน้ามันยาวเนาะเหมือนกับว่าหน้ามันกับฟาดครับผม ว้า ขอโยกหน่อย โอเค ไป let's go ลุยกันต่อ ก็เดี๋ยวไปที่ตลาดเอ้ยไม่ใช่ตลาดครับเพื่อนห้างเนาะ ไปซื้อของที่ห้าง ห้างอะไรครับ The Second The Second หรือว่าวิลล่ามาร์เก็ตนะ อีกที่หนึ่งแล้วก็ ซื้อเสร็จก็เอาของไปให้ที่บ้านระดาวันเล็กเนาะอีกทีหนึ่ง ก็โอเคครับ เอ้ <laughs> เพิ่งจะซื้อของเสร็จครับเพื่อนวันนี้โอ้โหใช้เวลานานมากเลย เกือบสองชั่วโมงครับเพราะว่าซื้อสองบ้านเนาะแล้วก็ มัวแต่ มัวแต่โม้ครับ <laughs> เลยช้า <laughs> ไม่หรอกซื้อซื้อหลายอย่างครับวันนี้เดินหาของไม่เจอน้ำมึน แล้วก็ เที่ยงกว่าแล้วครับเพื่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาของไปให้บ้านนู้นก่อนแล้วค่อยกลับมากินที่บ้านเนาะ พอดีว่าไม่ได้ห่อข้าวมาด้วยครับเพื่อนเอาไว้ที่ ที่บ้านเจ้านายเนาะแล้วก็ ไม่ได้ซื้อขนม <laughs> ติดอะไรมากินเลย เลยครับเดี๋ยววิ่งไป ของไปส่งให้บ้านระดาอ่า ระดาวันเล็กก่อนเนาะ <laughs> รถไม่น่าจะติดเท่าไหร่วันนี้ ก็โอเคเดี๋ยวเดินทางไป บ้านนู้นครับ ไปเพื่อน อดกินครับวันนี้ <laughs> ร้านปิด <laughs> ร้านหยุดหนึ่งวันโอ้ยอดกินเลย ไม่เป็นไรครับกลับไปกินข้าวที่บ้านกัน เอ๊ะหรือว่าจะกินไก่จอสักไม้ ไก่จอสักไม้ดีกว่าเพื่อนลองท้องไม่ไหวละ หาอะไรลง <laughs> ลงย่อยกระเพาะหนะครับไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเป็นนี่นะเดี๋ยวเป็น เป็นโรคอะไรนะครับโรคกระเพาะ หาอะไรกินรองท้องหน่อยบ่ายโมงกว่าแล้ว โอเคครับ ออกเดินทางกันต่อเลยซื้อไก่จอมากินครับผมไม้รองท้อง เพราะว่า ไม่ไหวแล้วหิวข้าว โอเคครับผมเดินทางกัน แต่ว่าขากลับจากนี้ไปบ้านเจ้านายก็ รถไม่ติดหรอกครับเพื่อนถ้าหลุดตรงนี้ไปก็โล่งแล้วครับผม ลุยกันเลย